สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะครับวันนี้ผมพี่บีของน้องๆก็พาท่านผู้ชมมารู้จักกับการทำสวนที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้ก็คือสวนลำไยในการทำสวนลำไยนั้นมีหลากหลายขั้นตอนผมเองนั้นก็เพิ่งจะปีแรกของชีวิตที่เรามาทำสวนจริงๆสวนนี้เป็นสวนของพระเจ้านะครับนี่ชื่อว่าสวน Blessing Hills ดินแดนแห่งพระพรแผ่นดินของพระองค์นั้นพร้อมเสมอที่พระองค์อวยพรไว้และเป็นสิ่งที่เป็นมรดกตกทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษสู่รุ่นสู่รุ่นสู่รุ่นจนกระทั่งมาถึงรุ่นนี้การดูแลต้นไม้การดูแลต้นลำไยในแผ่นดินของพระเจ้าตั้งแต่ฤดูแล้งที่ผ่านมาร้อนนี้ปีนี้ร้อนแรงมากเราได้น้ำจากน้ำบาดาลน้ำใต้ดินเนี่ยแหละครับปรากฏว่าเราขุดขึ้นมาพบแล้วพิสูจน์แล้วเป็นน้ำแร่ที่มีประโยชน์มากสำหรับต้นไม้แต่ที่นี่มาพูดถึงต้นไม้เนี่ยต้นลำไยที่นี่ส่วนนี้นะครับตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยมันเป็นลำไยที่ค่อนข้างจะโทรมมาเลยนะครับไม่เคยบำรุงไม่เคยให้ปุ๋ยขาดน้ำแล้วก็แล้งมาโดยตลอดไม่ค่อยให้ผลผลิตเลยแต่มาปีนี้ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าอวยพรให้กับสวน Blessing Hills ดินแดนแห่งพระพรที่นี่ได้รับน้ำและก็ได้รับผลผลิตเกิดขึ้นลำไยออกช่อออกดอกออกลูกเราก็ดีใจครับแต่ที่นี้นะฮะจะทำอย่างไรให้ผลผลิตนี้มีการผลิตเสมอกันนั่นหมายถึงการเติบใหญ่การเติบโตการฟื้นฟูต้นไม้ต้นลำไยนี้ให้งดงามนอกจากความสวยงามแล้วต้องให้เขาแข็งแรงด้วยให้เขารอดชีวิตของต้นลำไยที่นี่ค่อนข้างจะทรหดมากทีเดียวนะครับอุปสรรคมากมายทั้งแมลงทั้งอะไรต่างๆรวมทั้งภัยแล้งที่เกิดขึ้นทุกปีไม่ได้ผลผลิตครับมาปีนี้พอเป็นผลผลิตที่ดีเราก็ดูแลใส่ปุ๋ยครับมีปุ๋ยเข้าทางดินซึ่งเป็นปุ๋ยไม่ใช่เคมีนะครับเป็นปุ๋ยชีวภาพหรือว่าออร์แกนิกครับให้ทุกคนได้เรียนรู้กันในเรื่องของการใช้ออร์แกนิกผมเองนะผมก็ชอบฮะการทำสวนแบบเกษตรอินทรีย์อย่างนี้มันดีฮะมันดีสำหรับตัวเราด้วยแล้วก็ให้ทางใบด้วยเป็นอาหารพืชทางใบได้รับในผลผลิตที่ดีในเรื่องของการฟื้นฟูใบฟื้นฟูลำต้นทำให้ลำต้นของเขาเนี่ยแข็งแรงและใบของเขาออกมาได้สวยมากทีเดียวครับจากใบโทรมๆเดี๋ยวนี้เขียวขึ้นสังเกตดีๆนะครับว่าการพัฒนาเนี่ยนอกจากให้ปุ๋ยให้น้ำแล้วลำต้นใบออกแล้วที่ดินฮะพื้นดินนี่ก็มีเนี่ยส่วนที่อยู่ข้างในก็คือไส้เดือนใต้ดินนั่นคือไส้เดือนครับไส้เดือนทั่วไปเราจะเห็นไส้เดือนที่เขาเลี้ยงแล้วก็มาขายกันนะครับในท้องตลาดทั่วไปแต่ที่นี่เป็นธรรมชาติครับเขาเกิดที่นี่จริงๆแล้วก็เข้ามาจากที่ไหนไม่รู้มาเยอะมากเต็มสวนไปหมดเลยนะครับ นี่แสดงว่าพื้นแผ่นดินนี้ได้รับการฟื้นฟูได้รับการพัฒนาโดยปุ๋ยทางดินครับเนี่ยที่เราให้เราก็ได้โรยกันเดือนละครั้งสองครั้งแล้วแต่วันเวลาที่เหมาะสมที่ผ่านมาก็ทำสักทีหนึ่งแต่ตอนนี้เราต้องทำกันบ่อยครับเพราะว่ามีผลผลิตที่ออกลูกแล้วต้องให้ปุ๋ยทางดินและก็ทางใบให้ต่อเนื่องกันไปจนถึงฤดูการเก็บเกี่ยวลำไยออกดอกหลังจากนั้นหกเดือนเราก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยให้อาหารให้น้ำให้ปุ๋ยอย่าขาดนะครับตามเวลาที่กำหนดไว้จากนั้นอีกเดือนสุดท้ายก็จะให้อาหารทางใบ และก็ทางดินอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ผลผลิตเนี่ยได้ไซส์มาตรฐานขนาดมาตรฐานทั้งรสชาติทั้งทุกสิ่งทุกอย่างนั้นออกมาเป็นออร์แกนิกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราทานได้ทุกคนก็ทานได้อยากจะบอกไปถึงพี่น้องทุกคนครับอธิษฐานเผื่อนะครับกับเรื่องของการจัดการให้ปุ๋ยทางน้ำทางใบทางดินนี้ให้มีใช้อย่างตลอดเวลางบประมาณในการทำปีแรกเนี่ยค่อนข้างจะสะดุดกันบ้างนะครับในเรื่องของงบประมาณไม่ค่อยมีก็ทำแบบพอเพียงอะฮะมีตังก็ซื้อมาทำไม่มีตังก็รอไว้ก่อนแล้วก็พัฒนาต่อไปแต่ทีนี้ผลผลิตมาถึงตรงนี้งบประมาณเราขาดไปนะครับก่อนที่จะถึงเวลาที่จะต้องเก็บเกี่ยวกันอีก สองสาม เดือนข้างหน้าก็จะเก็บเกี่ยวแล้วขอพระบิดาได้โปรดมีเมตตาด้วยเถิดอวยพรกับแผ่นดินของพระองค์ให้ได้รับการอวยพรที่มีพี่น้องอีกหลายคนอธิษฐานเผื่อด้วยครับด้วยกำลังให้สิ่งนี้ได้เกิดขึ้นให้งานของพระองค์ได้พัฒนาขึ้นไปต่อไปเรื่อยๆเพื่อพัฒนา Blessing Hills สวนแห่งพระพรนี้จะได้รับพระพรดูแลในผลผลิตในปีต่อๆไปด้วยนะครับขอพี่น้องอธิษฐานเผื่อเพื่อการรับใช้ในงานพันธกิจนี้ด้วยครับขอพระเจ้าเสริมกำลังและอวยพระพรทุกคนทุกท่านที่อธิษฐานเผื่อทุกมือถวายและทุกท่านด้วยนะครับเพื่อพันธกิจของพระเจ้าก้าวต่อไปสู่วันต่อไปปีต่อไปและครั้งต่อๆไปในการดูแล Blessing Hills ดินแดนแห่งพระพรขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านครับ
Blessing House at WOW Action. Blessing House at WOW Action.